คิดว่าของพี่บัวคงมีเพราะพี่ยูเขาทำให้ค่ะ เออ ไม่รู้ช่องอื่นจะมีไหมเนาะ พี่บัวลองถามเขาดูนะคะ ว่าจะถามพี่บัวนานแล้วก็เพิ่งนึกได้ค่ะ ก็เลยเอามาแคปหน้าจอมาให้ดูค่ะ น่าจะมีเนาะ มันจะได้ปลอดภัยสำหรับช่องเราค่ะ การแก้ไขจะได้ง่ายขึ้นค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องสุผู้สุคน รอบนี้ได้เงินหมื่นผู้สูงอายุกับเขาอยู่ค่ะพี่บัว วันนี้จะไปผูกพร้อมเพย์ค่ะ เพราะว่าบัญชีเก่าเคยผูกพร้อมเพย์น้องไปยกเลิกหมดแล้ว บัญชีที่ให้เลขบัญชียายบัวไปตอนว่าจะส่งเงินให้ยายโฉมมีปัญหาก็เลยไปยกเลิกค่ะ เมื่อวานไปธนาคารไทยพาณิชย์ไปยกเลิก วันนี้จะไปใหม่อีกค่ะ เอ่อ โอ้ย มีปัญหานำเครื่องแท้เนาะ